อ่ะคุณแนทคุณอาร์มเราแบบสั้นๆเลยก็ได้ไม่ต้องยาวมากเดี๋ยวกลัวไลฟ์มันจะยาวคุณแนทว่าไงสองเกมนี้ไหวไหม
ครับ เอ่อ ผมคิดว่ายังไงก็ต้องผ่านนะ บาร์นสลีย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือยิ่ง เอ่อ ชนะ เซาแธมป์ตันมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ <tsk> คือบาร์นสลีย์ เอาตรงๆเราไม่เคยได้ดูนะ นะครับ ทีมนี้คือทีมที่เลื่อนชั้นมาพรีเมียร์ลีกปีเดียวคือปี เก้าเจ็ดเก้าแปด แล้วก็ตกชั้นกลับไป แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ขึ้นมาอีกเลยนะครับ ซึ่ง อืม ด้วยตัวผู้เล่นมันก็ ก็เป็นทีมจาก <clears throat> ลีกวันด้วยอะเนาะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ด ก็ยังไงก็ไม่น่ามีปัญหา ส่วนการ โรเตชันเนี่ย ผมว่าที่แฟนๆเขาโฟกัสอย่างเดียวคือบายินดีนี่แหละ ที่เหลือผมว่า อืม ผมเข้าใจว่า เทนฮากเขาน่าจะ โรเตชัน ประมาณแบบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือแบบ ผมคิดว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าก็น่าจะมีพักบางคนไปบ้างนะครับ แต่ถ้าผมก็ขอแล้วกันว่า คือสมมุติคุณส่งตัวจริงลงอะ เพราะว่าถ้าสมมติเปลี่ยนสำรองหมดอะ ผมว่า เอ่อ บาลานซ์เกมมันจะเสีย เข้าใจ แต่ถ้าสมมติว่าส่งตัวจริงลง แล้วก็รีบยิงยิงนำ แล้วก็รีบถอดไปพัก มันจะได้โอเคสำหรับเกมที่เจอกับ คริสตัล พาเลซ ส่วนเกมที่เจอกับทาง เอ่อ พาเลซเนี่ย อื้อหือ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วมัน สี่ศูนย์ ไง มันก็ คือถามว่า โอกาสที่ โอ มองเป็นกลางอ่ะ มันก็เป็นเกมที่เหนื่อยสำหรับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะ แต่โอกาสชนะมันก็มีถ้าข้างบนจบสกอร์กันโอเค แล้วก็เราคุมตรงกลางได้อย่างที่อาร์มบอกนะครับ หาความนิ่งความบาลานซ์ให้เจอ อย่า อย่าเล่นแบบปิงปองอ่ะ อย่าเล่นแบบโต้ไปโต้มา คุมบาลานซ์คุมกลางให้เจอ หวังว่าการมาของอูกาเต้เนี่ยช่วยทำให้กลางนิ่งขึ้น แล้วก็จบสกอร์คมขึ้น ผมว่าถ้ากลางนิ่ง ถ้ากลางนิ่งนะ ผมขีดเส้นใต้นะ ชนะเกินหนึ่งลูกก็เป็นไปได้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดว่ายังสวนไปสวนมากลางโล่งก็ ก็ลำบากประมาณนี้ครับ
อืม
อืม
อ่ะคุณอาร์มว่าไงสองเกมนี้
ผมว่าวันเจอบาร์นสลีย์เนี่ย ผมว่าผ่านได้ ผมว่าผ่านได้นะ ผมคิดว่า ไหม <chuckles> อ้าว เหมือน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 
บาลี่นะคิดนานจังเลย
เหมือน เออ <chuckles> ไม่ ๆ คือมัน ผม ผมกำลังคิดอยู่ในหัวว่าแบบ ผมอยากเห็นอันโตนี่ลง พี เอ็ม แล้วแบบอยากเห็นเขายิงได้
อืม
คือผม ผมยังเอาใจช่วยเขาอยู่นะ ผมเอาใจช่วยเขามากกว่าพวกแรชฟอร์ด การ์นาโชอีกนะ อันโตนี่อ่ะ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ คือถ้าเกิดปีนี้ไม่ work อีกเนี่ย อย่างน้อยๆอยากให้เขามีผลงานประตู เราจะได้ขายออกแบบง่ายๆ เพราะการขายนักเตะที่พอจะมีผลงานเนี่ย
อืม
มันย่อมง่ายกว่าขายนักเตะที่ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะ มันจะ มันจะยากมากอ่ะ ดังนั้นเนี่ยผม ผมคาดหวังให้เขามีประตูหรือแอสซิสต์นะ สำหรับอันโตนี่นะครับ แล้วก็ผมอยากเห็นโกคนอื่นลงบ้างที่ไม่ใช่โอนาน่า อ่ะ อย่างอัลไทบายินเดียเงี้ย ก็อยากจะเห็นฟอร์มนะ แล้วก็อยากให้เขาได้รับโอกาสลงบ้าง สำหรับบายินเดีย ผมคิดว่าผ่านได้เกมเจอบาร์นสลีย์ ส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ย จริงๆผมต้องทำ preview ก่อนเกม ก็มีไปเช็คมาคร่าวๆเหมือนกัน พาเลซตอนนี้อยู่โซนท้ายๆตารางนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะ ตั้งแต่เริ่มลีกมาสี่นัดเนี่ย ชนะศูนย์ เสมอสอง แล้วก็แพ้สอง ปีนี้ถือว่ายวบไปเยอะ พาเลซอะ สถานการณ์ก่อนเกมเจอแมนยู คือคล้ายๆกับสถานการณ์ก่อนเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเจอแมนยู คือเซาท์แฮมป์ตันต้องการชนะมากๆ พาเลซก็ต้องการ ชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลมากๆ พาเลซเนี่ย หลังเสียง่าย เวลาเจอทีมลักษณะเท่าๆกันนะชอบเสียง่าย เท่าที่ผม ผมเคยตามดูนะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่โอลิเซ่เขาเล่นดี แล้วเราปลื้มไง เราก็ไปตามดู พาเลซจะเป็นทีมที่แบบเวลาเจอทีมระดับเดียวกันชอบเสียงงๆอ่ะ บทจะโดนก็โดน แต่พอเวลาเจอทีมเลเวลแบบสูงกว่า โอ้โห เหมือนนักเตะแม่งตั้งใจเล่นกันมากเลย เจาะยาก สวนคมอะไรแบบเนี้ย เป็นทีมที่ถ่างเกมรับเก่งมาก พาเลซอะเวลาเจอทีมใหญ่อะ ถ่างเกมรับคือเวลาขึ้นริมเส้นนะครับ เจาะเวลาจะกินแบ็คฝั่งเราอะ โอ้โห ปี๊ดปี๊ดปาร์ดปูดปาร์ดมาก แต่ฤดูกาลนี้ขาดโอลิเซ่ไปก็เบาไปเยอะสำหรับฝั่งขวา จะมีเอเซ่นี่แหละที่ยังเป็นตัวปัญหาสำหรับเวลาทีมอื่นเวลาเจออะไรแบบเนี้ย แต่ก็ผมว่าภาพรวมอะเขายวบไปเยอะนะ เออ แล้วก็มีนักเตะอีกคนนึงที่ผมก็แอบไปดูๆอยู่เหมือนกันคืออดัมวอร์ตัน ซึ่งก็
โอ้ <clears throat> ว่าที่ร้อยล้าน
ตั้งแต่เปิด เออ ตั้งแต่เปิดลีกมาเนี่ยผลงานยังไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็แบบแอบมีไปอ่านคอมเมนต์ต่างประเทศเหมือนกันนะ ว่าแบบอดัมวอร์ตันตอนนี้ฟอร์มยังไม่ ไม่ได้ไอ้นี่ แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกบ่อยเหมือนกัน นี่แบบชอบมากเลยผมอะชอบมาก แอบตามอยู่แบบเงียบๆวอร์ตันอะ แต่ไม่ถึงขนาดแบบไปดูพาเลซทุกเกมนะ แต่แบบตามอยู่แบบห่างๆเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยมาเจอกับแมนยู ซึ่งก็เพิ่ง เพิ่งฟื้นมาวันเจอเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็ถ้าเกิดทายตะกี้นี้ชนะบาร์นสลีย์ มันก็จะเป็นชนะสอง สองตาติดถูกป่ะ สองเกมติดถูกป่ะ
ครับ
คิดว่าน่าจะเบียดได้ คิดว่าน่าจะเบียดพาเลซได้ แต่ชนะแบบหืดอะ ชนะแบบรูปเกมไม่ค่อยสวย เผลอๆช่วงแรกอาจจะโดนกดก่อน แล้วก็มีอะไรสักอย่าง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่ะ ยิงเขาได้ แต่ผมว่านัดนี้แมนยูไม่เก็บคลีนชีท มันจะลนอะไรสักอย่างเสียสมาธิแล้วก็โดนยิง แต่สุดท้ายอ่ะ จะได้ลูกผีจับยัด แล้วก็ชนะ สองหนึ่ง เป็นชัยชนะที่แฟนบอลก็บ่นเหมือนเดิมอะ ว่าแบบเหี้ย อะไรวะเนี่ย มึงรอดได้ยังไงวะเออ
ชนะมั่ว
ผมว่า
ๆ อาเออ
อ่า เออชนะแบบมึนๆน่ะ
ๆ ๆ อะไรแบบนั้นน่ะ
แต่สุดท้ายก็ชนะมาให้แบบแฟนบอลบ่นอีกสัปดาห์หนึ่ง
อาๆ ๆ
อ่าขอบคุณล่วงหน้านะ
แต่สุดท้ายได้สามแต้ม
ขอบคุณล่วงหน้า <laughs>
อืม